คิดจะทำความดี คิดจะสร้างความดีเนี่ย เป็นการกระทำทางวาเป็นการกระทำทางความคิดทางดีหรือทางชั่ว ดี แต่ถ้าเราคิดปองร้ายเพื่อนใส่ร้ายเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เป็นการกระทำทางดีหรือทางชั่ว ชั่ว ทางชั่ว ดังนั้นก็คือการกระทำเราแสดงอยู่สามทางคือทางกาย วาจา ใจ อย่างที่เราเก็บขยะเมื่อเช้าแสดงออกทางไหนครับ
ทางกาย
กายด้วยวาจาใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใจใช่ไหม ใช่ ทั้งหมดทั้งสามอย่างเลย
ความเหมือนที่แตกต่าง แปด
คือขวดน้ำก็ก็เต็มแล้วก็คือตอบตามคำถามที่พระอาจารย์ถามแล้วครับ ต้องเต็มสองขวดหรือขวดเดียวครับ
รู้แล้ว รู้แล้ว ที่ว่าแต่ขอโทษ แค่ค่อยๆพูด รับตัวไปต่อสาย ต่อสายได้ไหมได้ค่ะ
อากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้คนปวดหัวและเป็นไข้แต่อาการของคนรักเปลี่ยนไปทำให้หัวใจมีน้ำตา
ไปฐานความรักมาไม่น่าเชื่อว่าจะมั่นคงขนาดนี้นะครับ พร้อมแล้วเชิญครับ
อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโมเมนาโถ อัญชลี
ผู้หญิงกล่าว
วันทา
ยังหลัง
อภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลี วันทา อัญชลี
โอ้โหวันทาไม่สวยบางคนวันทาอย่างนี้วันทาต้องน้อมไหว้อย่างนี้เอาใหม่ครับพระอาจารย์จะเป็นต้นเสียงให้อัญชลี ถ้าเตรียมเตรียมเตรียม เตรียมมือจากที่ออกครับอัญชลี วันทา อภิวาทอย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นนะครับหลังต้องลงไปแนบนิดนึงหลังต้องลงไปแนบนิดนึงครับอย่าโกงครับอย่าโกงครับผู้ชาย เข่าต่อ ศอกต่อเข่าผู้หญิงศอกแนบเข่าเออถูกครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัมโมเมนาโถเงยหน้าขึ้น อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลี วันทาน้อมไหว้ครับน้อมน้อมลงไปนิดนึงครับ วันทาครับน้อมน้อมครับน้อมน้อมเออ อัญชลี อ่า นี่เราก็ได้รู้จักการกราบการไหว้ไปแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เราอย่าคิดว่า เป็นเรื่องเล็กๆมันเป็นความดีที่สำคัญและเราจะได้สามอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวาวมาจากกลุ่มวิริยะค่ะ จากการเข้า กิจกรรมตอนเช้านี้มีสี่ฐานนะคะ ฐานแรกก็จะเป็นการไป กรรมวิกรรมลิขิตนะคะ ก็คือฐานนี้ก็จะสอนให้เกี่ยวกับว่า ผลกรรมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ได้มาจาก การกระทำใน อดีต ส่วนการกระทำในปัจจุบันนี้ก็จะส่งผลไปต่อ การกระผลในอนาคตนะคะ ก็เปรียบได้เหมือนกับว่า ข้าวที่ปลูกเมื่อปีที่แล้ว จะมากินในปีนี้ ส่วนข้าวที่ปลูกในปีนี้ก็จะไปกินในปีหน้า ส่วนฐานที่สองนะคะ ก็จะเป็นทักษะชีวิตค่ะ เขาสอนให้รู้ว่า ทุกคนต่างมีจุดด้อยที่แตกต่างกัน มีทั้งความดีและความชั่วที่แตกต่างกันไป ส่วน ฐานที่สามก็จะเป็นความรักค่ะ ความรัก ก็เปรียบได้หลายอย่างต่างๆกัน แต่ที่สำคัญคือความรักเหมือนอากาศค่ะ มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี อาจจะทำให้เราแปรปรวนไปบ้าง หรืออาจจะทำให้เรามีความสุขไปบ้าง ส่วนฐานสุดท้ายก็จะเป็น มารยาทนะคะ มารยาทที่ดีก็จะต้องประกอบไปด้วย สติและโสจนะ ก็คือการระลึกได้และก็การสุขุม อย่างนี้นะคะ เอิ่มความรู้สึกที่ได้มาจากการเข้าทั้งฐานสี่ฐานนี้ก็คือ ทำให้เรารู้สึกสงบจิตสงบใจมากขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรามากขึ้นค่ะ สามารถนำไปใช้ได้จริงๆ กับการดำเนินชีวิตในประจำวันนี้ค่ะ
เราควรที่จะทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับเพื่อนๆ น้องๆ ถ้าสมมุติเราทำตัวที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี รุ่นน้องที่ได้เห็นหรือรุ่นพี่ที่ที่ได้เห็นเขาก็จะเกิดการ เอ๊ะทำไมเออคนอย่างนี้ทำอย่างเราทำอย่างนี้นะ เขาก็เกิดการนำไปปฏิบัติตามนะคะ จากการที่ได้เข้าค่ายมาก็อยากฝากถึงเพื่อนๆวัยรุ่นด้วยกันก็บอกว่าอ่ะธรรมะอาจจะดูเป็นสิ่งน่าเบื่อแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยค่ะ คือแบบว่ามันมีอะไรมากกว่าที่คิด มันสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้หลายอย่าง โดยเฉพาะการมีสติ เราเราทำอะไรเราก็ควรมีสตินะคะ